พี่ออจะปลูกมันบ่ค่ะเฮ็ดหยังน้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเฮ็ดหยังค่ะเนี่ยนะเฮ็ดหยัง
แซ่ทอนมันจ้า
แซ่ท่อนมัน
จ้า
แซ่ท่อนมันไปปลูกนี่บ่
จ้าแซ่ทอนมัน
อ๋อค่ะอ่ะ
สมสมัยสมัยไหนก็บ่
ต้องแซ่บ่คือมียาคือมีอีหยังแซ่แซ่อยู่บ่
อ่อนอันนี้โสมแดงชีวภาพค่ะ
อ๋อ โสมแดงชีวภาพมาแซ่ท่อนมัน
สำหรับพืช จ้าแซ่ทอนมัน
แซ่จั่งใดค่ะนี่แซ่เพื่ออิหยัง
แซ่ แซ่เพื่อมันให้ อัตราการงอกแตกหากค่ะ
อ๋อให้มัน
ออกหากดีดีแตกต่างก็ขึ้นง่ายค่ะ
อ๋อ เฮ็ดให้มัน
หากแข็งแรง
งอกเร็ว
ค่ะ
เจริญเติบโตไว
ค่ะแข็งแรง
อ๋อ เฮ็ดจั่งใดคะวิธี อั่น วิธีผสม
อันนี้ก็บอกค่ะนี่ผสมกัน ใส่โสมแดงฝาหนึ่ง น้ำใน สองสามองค์นี่ละองค์นี่ก็สิประมาณอยู่สองร้อยลิตรก็ใส่ใส่นี่ประมาณฝาหนึ่งค่ะ
อ๋อ ใส่ อั่น โสมแดงนี่ฝาหนึ่งผสมในน้ำในโอ่ง
ค่ะ จ้า
แล้วเอาท่อนมันมาแช่ลงไปประมาณ
จ้าแช่ประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะ
สามสิบนาทีแล้วก็เอาขึ้น
ค่ะ
เวลาเราไปปลูกมันสิก็สิงอกเร็ว
ค่ะออกเร็วขึ้นเร็วออกหากหลาย
ออกรากหลาย รากหลายก็คือได้หัวหลายหัวใหญ่
จ้า
อือแล้วมีหยังอีกคะนี่เนี่ยเป็นซองนี่ค่ะ
อันนี้อันอันนั้นซ่องนี่บอกค่ะ
ค่ะ
อัน ที่เคโอโอเคดีนี่อันกำจัดเพลี้ยแป้งค่ะ ผสมไปน้ำเพื่อบางบางบางที่กับท่อนมันมันอาจจะมีเพลี้ยแป้งติดมาน้ำก็ได้ค่ะ
โอ้ อืมแต่อ๋อ
ก็เลยกำจัดเพลี้ยแป้งไปน้ำ
ค่ะ
อัตรามันก็บ่ หลายปานใดดอกค่ะ อันนี้ก็ประมาณ
อืม ใส่หลายปานใดค่ะเวลาผสมอะนี่
อันนี้อันนี้ครึ่งซองก็สิผสมอันขวดโคกนี่ได้ขวดขวดหนึ่ง
สองลิตรสองลิตรขวดสองลิตรอืม
สองลิตรนี่แหละค่ะ ก็สิใส่ประมาณอัน โอ้คิดไปได้ก็สิ
ต่อโอ่งหนึ่งนี่
องค์หนึ่งนี่สิประมาณ
ที่เราเอา ไอ้ ที เค โอ ผสมเครื่องซองผสมในขวดนี่
จ้า ค่ะ จ้า
ขวด ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
แล้วก็
แล้วขวดนี่ก็เอาลงใส่นี้
ค่ะเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันแล้วก็เท
ก็ลง
ใส่ฝาใส่ใส่ใส่น้ำใส่ส่ำนั้นติค่ะนี่
อันตัวนี้เป็น จ้าใส่อันนี้บ่บ่หลายไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโอ้ลงในนี้
เพราะว่าอันขยัดเพลี้ยแป้งค่ะ
ขจัดเพลี้ยแป้งคือแมงอิหยังที่ติดมานำท่อนพันธุ์นำอันนี้
จ้าเพลี้ยแป้ง จ้ามันก็จะ
มันจะไปเจาะยอดเราเวลาเราปลูกเนาะ
จ้าเวลาท่านน่ะเฮาปลูกมันก็สิ
อืม
นั่นไปนำ
อ๋อค่ะสองอย่าง
ที่เขาเองสองอย่างนี่แหละค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ อันนี้ หากแข็งแรงโปร่งเร็วนี่นะ
ค่ะค่ะ
จ้า อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ที่เคยเอานี่ก็ใส่ใส่เพียแป้ง
อืม ค่ะ
ก็ได้หลายเพียอันคุ้มค่าเด้อค่ะเด้อขวดหนึงก็ครึ่งซองนี่ก็สิได้ แต่ขนาดขวดนี้ผสมแล้วก็ใส่น้ำได้เป็นร้อยลิตรสองร้อยลิตรเอาไปสีดผักสีดบักพริกบักเขือที่เป็นเพี้ย
ใส่ อ๋อ อ๋อ นำ พืชนำสวนครัวเรา
จ้าที่บักพริกบักเขือบักแตงบักหยังก็ได้
มันกูดมันหยังอะนะ
จ้ามีเพี้ยมีหนอน
อ๋อ
อันตัวนี้นั่นกำจัดหนอนเพี้ย ได้ค่ะนี่ค่ะแม่นอันเนี้ย
ที เค โอ บวก โอ เค ดีอ๋อ
ค่ะ กำจัดเพี้ยหนอนผู้ใดมีบักพริกบักเขือหนอนจอบักพริกเน่าก็ใส่ตัวนี้ได้
ค่ะ
คู่กันทั้งสองอย่างนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอืม นี่เนาะค่ะนะ
จ้ะนี่แหละคู่กันทั้งสองอย่างนี่แหละค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
มีโสมแดง โสมแดงกับ ที เค โอ โอ เค ดี นี่แหละค่ะ ผสมกัน
อืมถ้าสนใจอยากได้ล่ะค่ะ
คุณภาพดีค่ะ ค่ะคันค่ะคุณต้องสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาได้เบอร์นี้เด้อค่ะ ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
สองศูนย์หก สามหนึ่งห้าสี่ ของเฮามีพร้อมส่งค่ะ
ของคุณติดต่อพี่อรทัยเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณค่ะ ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โสมแดง โสมแด
โอ้รวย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 เด้อค่ะเด้อรวยรวยค่ะ
ง ขอบคุณค่ะ